มหาจุฬาเป็นสีสง่าเชื้อชาได้ยน ทั่วทุกแห่งหน มนหรือสว่างทางไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดง
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการสาระน่ารู้จะนำพาท่านทั้งหลายไปรู้จัก 10 ประเด็นสำคัญวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางด้านพุทธศาสนา จะมีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน
พระทรงกรุณาพระเกลือ
ประเด็นที่ 1 วันมาฆบูชาคืออะไร มีความหมายว่าอย่างไร วันมาฆบูชาก็คือการบูชาในเดือน 3 ตามปฏิทินจันทรคติ ปัจจุบันนี้ก็คือประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ ของทุกปี ชื่อเดือนทั้ง 12 เดือนในอินเดียนั้นตามภาษาบาลีเขียนดังนี้ เดือนที่ 1 ก็คือมิฆศิละ เดือนที่ 2 ก็คือปุตสะ เดือนที่ 3 ก็คือมาฆะ เดือนที่ 4 ก็คือผักคุนะ เดือนที่ 5 ก็คือกิตตะ เดือนที่ 6 ก็คือวิสาขะ เดือนที่ 7 ก็คือเชษฐะ เดือนที่ 8 ก็คืออาสาฬหะ เดือนที่ 9 คือสาวนะ เดือนที่ 10 คือภัททปาทะ เดือนที่ 11 ก็คืออัสสายุชะ และเดือนที่ 12 ก็คือกัตติกะ ดังนั้น คำว่ามาฆบูชาความหมายก็คือการบูชาในเดือนที่ 3 นั่นเอง ประเด็นที่ 2 วันมาฆบูชาเกิดขึ้นที่ไหน คำตอบก็คือเกิดขึ้นที่พระเวฬุวันมหาวิหาร นครราชคฤห์ซึ่งก็จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมโดยออกจาก สุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางมุ่งตรงไปทางด้านทิศตะวันตก ตามโปรแกรม Google Earth จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้แหละท่านทั้งหลาย อยู่ทิศเหนือของกรุงราชคฤห์ในปัจจุบันนี้ เดิมเป็นพระราชอุทยานของพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาครั้นได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลัทธิวันหรือสวนตาลหนุ่มแล้วได้บรรลุธรรมชั้นพระโสดาบัน ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ จึงปรารถนาจะจัดหาสถานที่จำพรรษาให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่สุดจึงได้เลือกเอาเวฬุวันหรือสวนไผ่ของพระองค์เอง ถวายให้เป็นสังฆารามแห่งแรกในพุทธศาสนา เพื่อให้พระพุทธองค์และพุทธสาวกได้จำพรรษาที่นี่ สาเหตุที่ไม่ได้เลือกเอาภายในตัวเมืองราชคฤห์นั้น เนื่องจากว่าสมัยโบราณ นครราชคฤห์นั้นค่อนข้างคับแคบมีผู้คนอาศัยกระจายเต็มพื้นที่ จึงไม่สัปปายะไม่สะดวก ไม่มีความสงบ จึงได้มอบเอาพระเวฬุวันหรือสวนไผ่ของพระองค์ให้เป็นอารามแห่งแรกนั่นเอง เวฬุวันในปัจจุบันนี้อยู่ภายใต้การดูแลของกรมป่าไม้ หรือภาษาฮินดีเรียกว่าวันวิภาค ภาษาอังกฤษก็คือ Forest Department นั่นเอง ขึ้นอยู่กับรัฐพิหารประเทศอินเดีย ปัจจุบันนี้ก็มีการเก็บค่าเข้าชมด้วย ค่าเข้าชมนั้นก็แตกต่างกันระหว่างชาวอินเดียกับชาวต่างชาติ ประเด็นที่ 3 ที่พระเวฬุวันมหาวิหารในปัจจุบันนี้ มีโบราณสถานหรือโบราณวัตถุที่สำคัญที่ยืนยันหรือไม่ คำตอบก็คือมี โบราณสถานในเขตพระเวฬุวันนั้นประกอบด้วย 1. เนินดินที่อยู่ทางทิศใต้ของสวน สันนิษฐานว่าเป็นพระมูลคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปัจจุบันนี้ก็มีชาวมุสลิมไปทำหลุมฝังศพครอบใส่ ทางรัฐบาลจึงไม่อาจจะไปขุดค้นได้ ก็มีแต่ล้อมรั้วไว้ในปัจจุบันนี้ แต่ว่ารายรอบนั้นก็มีแต่ซากอิฐกระจายอยู่ทั่วไป เมื่อก่อนนั้นมีการขุดแต่งทางด้านโบราณคดี ก็เห็นโครงสร้างเป็นอาคารสถานที่เลยทีเดียว 2. เนินดินอันเป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปใหม่ในปัจจุบันนี้ ที่ตรงนี้เดิมเป็นซากสถูปโบราณ มีการขุดแต่งตั้งแต่สมัยเซอร์จอห์นมาแชลในปี 2445 เดิมทีก็มีพระพุทธรูปเก่าตั้งประดิษฐานอยู่ที่นี่ แต่ว่าถูกลักขโมยไป ปัจจุบันจึงมีการสร้างพระพุทธรูปใหม่ขึ้นมาทดแทน องค์ปัจจุบันนี้ก็เป็นเพียงปูนซีเมนต์เท่านั้น 3. พระพุทธรูปโบราณ พระพุทธรูปองค์นี้ความสูงประมาณ 4 ฟุตเศษทำจากหินดำสมัยปาละ เดิมเคยตั้งประดิษฐานอยู่กลางพระเวฬุวัน ตรงบริเวณที่เคยเป็นซากสถูป ต่อมาก็ถูกโจรลักไปหลายครั้ง ทางเจ้าหน้าที่จึงนำไปประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าของสถานีตำรวจพิหารชาริฟในปัจจุบันนี้ โดยไม่ได้อัญเชิญกลับมาที่พระเวฬุวันอีกเลย นี่คือโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ยังหลงเหลืออยู่ พอให้เราได้ทราบว่าเวฬุวันมหาวิหารแห่งนี้เคยมีซากโบราณสถานปรากฏอยู่ ประเด็นที่ 4 วันมาฆบูชามีความสำคัญอย่างไร คำตอบก็คือ มีความสำคัญนั้นก็คือเป็นครั้งแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางหลักเกณฑ์ทางด้านพุทธศาสนาให้ชัดเจน และในชีวิต ของพระองค์นั้นทรงตรัสหลักการทางด้านพุทธศาสนาที่เดียวเท่านั้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายอารามแห่งนี้แล้ว พระองค์ก็ได้มาประทับจำพรรษาที่นี่พรรษาที่2พรรษาที่3และพรรษาที่4ประเด็นที่ 5 ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตนั้นคืออะไร คำตอบก็คือคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนั้นแปลตามตัวก็คือจาตุรังคะแปลว่าองค์สี่สันนิปาตะหรือสันนิบาตแปลว่าการประชุม รวมแล้วก็คือการประชุมที่ประกอบด้วยองค์สี่นั่นเอง อันประกอบด้วย 1. พระสงฆ์ที่เข้าร่วมประชุมล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ได้อภิญญา6ทุกองค์ 2. พระสงฆ์ทั้งหมดล้วนมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปสมบทให้ด้วยวิธีที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา 3. พระสงฆ์ทั้งหมดนั้นได้เดินทางมาที่พระเวฬุวันมหาวิหารโดยไม่ได้มีการนัดหมายมาก่อน 4. วันนี้เป็นวันที่พระจันทร์เสวยฤกษ์มาฆะก็คือวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 3นั่นเอง ครบ4ประการนี้เราจึงเรียกว่าจาตุรังคสันนิบาตหรือจาตุรงคสันนิบาตนั่นเอง ประเด็นที่ 6 มีเหตุการณ์ใดบ้างเกิดขึ้นในวันนี้ คำตอบก็คือพระพุทธองค์ได้ทรงเล็งเห็นว่านี้เป็นโอกาสดีที่จะวางหลักการทางด้านพุทธศาสนาให้กับพุทธสาวกชั้นผู้ใหญ่ได้รับทราบ จึงได้ทรงตรัสหลักการไว้ทั้งหมด12ประการคือ ข้อที่1สัพพะปาปัสสะอกลนังก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง ข้อที่2กุศลสูปสัมปทาก็คือการทำกุศลให้ถึงพร้อม ข้อที่3สกิตะปริโยทปนังก็คือทำกิจให้ผ่องแผ้วหรือให้บริสุทธิ์ ข้อที่4ขันตีปรมังตโปติติขาขันตีก็คือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ข้อที่5นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายทรงตรัสว่านิพพานนั้นเป็นธรรมอย่างยิ่ง ข้อที่6นะหิปัพพชิโตปรูปคาตี ผู้ที่ทำลายสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ข้อที่7สัมมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ ข้อที่ 8 อนูปวาโทอนูปคาโต การไม่พูดร้าย การไม่ใส่ร้ายหรือทำร้าย ข้อที่ 9 ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ ข้อที่ 10 มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคหรือบริโภคให้พอดีพอเหมาะ ข้อที่ 11 ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในสถานที่อันสงัด ข้อที่ 12 อธิจิตเตจะอาโยโค การหมั่นประกอบในการทำกิจให้ยิ่ง เอตังพุทธานศาสนังนี่แหละก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นั้นหมายความว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในอดีตล้วนแล้วแต่แสดงหลักการทั้ง 12 ข้อนี้ คำสอนทั้ง 12 ข้อนี้แหละก็คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางหลักการไว้ในวันมาฆบูชา เราสามารถแยกออกเป็น3ประการนั้นก็คือ หลักการ3มี3ข้อคืออย่าทำชั่วทำตัวดีมีจิตผ่องใส อุดมการณ์4มี4ข้อก็คือมีขันติธรรม ไม่นินทาใครมีใจไม่คิดย่ำยีมีสมณสัญญาและวิธีการ6มี6ข้อก็คือไม่ตำหนิใครมีวินัยเด่นไม่เห็นแก่ปากท้อง ต้องสงบปลอดภัยให้ใฝ่ศึกษาหมั่นภาวนาเป็นนิจ ประเด็นที่7เมื่อจบเหตุการณ์แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคำตอบก็คือ ผลที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือพระสาวกผู้ใหญ่ก็ได้ทราบหลักการของพุทธศาสนาอย่างชัดเจน นั่นก็คือการไม่ทำบาปการให้ทำดีและทำจิตให้ผ่องใสเป็นต้น จะได้นำเอาหลักการรูปแบบเดียวกันนี้ไปสั่งสอนประชาชนให้ได้รับทราบศาสนาใหม่นั้นก็คือพุทธศาสนา อันเนื่องจากว่าพระสงฆ์ที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์อยู่แล้วการแสดงธรรมในครั้งนี้จึงไม่มีผู้ใดบรรลุพระอรหันต์หรือบรรลุธรรมใดๆอีก ประเด็นที่ 8 ชาวพุทธได้อะไรจากวันมาฆบูชา คำตอบก็คือเราได้ทราบหลักการของพุทธศาสนาที่ชัดเจนแล้วน้อมนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องเมื่อปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้วเราก็จะได้รับผลของการปฏิบัติที่ถูกต้องนั้นด้วย เมื่อมีใครหรือมีเพื่อนชาวต่างชาติต่างศาสนาถ้ามาถามเราว่า ศาสนาพุทธนั้นมีหลักการอย่างไรบ้างเราก็สามารถอธิบายได้อย่างถูกต้องตามหลักการนี้นี่เอง ประเด็นที่ 9 เราจะปฏิบัติอย่างไรในวันมาฆบูชา คำตอบก็คือในวันมาฆบูชานี้ในฐานะที่พวกเราเป็นชาวพุทธก็ควรจะได้ทำบุญ3ระดับนั้นก็คือ ระดับทานคือการทำบุญขั้นพื้นฐานมีการใส่บาตรพระสงฆ์สงเคราะห์คนยากจนหรือช่วยเหลือสรรพสิ่งสรรพสัตว์เป็นต้น ระดับที่2ก็คือศีลเป็นบุญระดับกลางก็คือการทำความดีอย่างน้อยก็คือมีศีลห้า ระดับที่3ก็คือภาวนาเป็นบุญขั้นสูงสุดมีอานิสงส์มากที่สุด ควรจะได้มีโอกาสได้ฝึกภาวนาไม่มากก็น้อยในที่พักของตนหรือที่วัดใกล้บ้าน และประเด็นที่ 10 ปัจจุบันชาวอินเดียรู้จักวันมาฆบูชาหรือไม่ คำตอบก็คือไม่รู้จัก เพราะคนอินเดียปัจจุบันส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดูจึงไม่รู้ว่าวันมาฆบูชาคืออะไรมีความสำคัญอย่างไรบ้าง แต่ถ้าเป็นชาวพุทธอินเดียนั้นก็จะทราบความหมายและมีการทำบุญตักบาตรที่วัดเหมือนกับชาวพุทธในประเทศไทยนี้เอง ชาวพุทธอินเดียส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็จะอาศัยอยู่ในรัฐมหาราชตระ ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนาคปู รัฐสิกขิมชุมชนตามเทือกเขาหิมาลัยชุมชนชาวพุทธตระกูลบาลัวที่รัฐเบงกอลชุมชนชาวพุทธจักมาที่รัฐตรีปุระ ชุมชนชาวไทยพุทธพาเกรัฐอรุณาจันประเทศเป็นต้น พระจันทร์เพ็ญกระจ่างฟ้ามาฆมาศ จาตุรงค์สันนิบาตอัศจรรย์นี่ มีพระสงฆ์วงพุทธญาณมุนี มาประชุมกันที่นี่เวฬุวัน ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ผู้เหนือโลกนั้นคือพระอรหันต์ มีสว่างมีสงบบรรจบพรัน ถึง 1,250 องค์ มีหลักการไม่ทำบาปทุกชนิด ตั้งดวงจิตทำกุศลมหาศาล ทำดวงจิตให้สดใสใจเบิกบาน กระเสมสาร ในชีวิตนิจนิรันดร์ ทรงค้นพบวิธีการกำจัดทุกข์ ไม่ติดสุขไม่คลุกคลีไม่ยึดมั่น ไม่ทำร้ายไม่ว่าร้ายให้สำคัญ ทุกขีวันสำรวมกายวาจาใจ รู้ประมาณในอาหารทุกวันวี่ จิตยินดีสงบสุดนิรุตใส มันฝึกฝนอบรมตนสนิทใน เป็นบันไดสู่มรรคผลพระนิพพาน วันมาฆบูชามาบรรจบ ควรน้อมนบคิดทำบุญคุณสมาน รักษาศีลฟังธรรมสุขสำราญ ขอทุกท่านจงไตร่ตรองคลองพุทธา ขอเจริญพร